ปลายปีนี้ต้องใช้หุ่นทำไงดี มีระยะเวลาเพียงแค่ 32 วันเอง ก็พบกันอีกครั้งกับ Exercise by Bruce นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอโปรแกรม minicut นะครับผม เป็นโปรแกรมใช้หุ่นแบบเร่งรัดนะครับ ขั้นแรกเราต้องวัดสัดส่วนร่างกายในปัจจุบัน และคำนวณสารอาหารใหม่นะครับ โดยโปรแกรมของผมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็เป็นหน้าตาของอาหารวันนี้ที่เรากินไป ต่อมานะครับเป็นพระเอกของเรานะครับ supplement นะครับผม ตัวแรกนะครับ Ignite Light Powder เนาะตัวนี้ก็burn ไขมันนะครับ เพิ่มการเผาผลาญขณะการออกกำลังกายของเรานั่นเอง ซึ่งก็จะช่วยให้เรา success ได้เป้าหมายได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญกันเลยก็คือการออกกำลังกายนะครับ ขั้นแรกก็warm up ก่อนนะครับผม วันนี้ก็จะได้เป็นโปรแกรมอกหลังแขนท้องนะครับท่าแรกก็จะเป็น flat dumbbell press fly superset กับ dumbbell squeeze นะครับ เพื่อเพิ่มความหนาแน่นของอกของเรา ต่อมาก็จะเป็น decline superset กับ Y push up นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหลังแขนกับท้อง เพื่อเสริมสร้างกลุ่มกล้ามเนื้อมัดเล็กของเราให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น จบด้วยถัดมาเป็น cardio นะครับ ก็วันนี้จะใช้เชือกเหมือนนักมวยเลย โดดประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อเพิ่มการเผาผลาญของเรา จบลงไปแล้วสำหรับวันแรกของเราบอกเลยนะครับว่าสำคัญเลย หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วมันคือการ cool down นั่นเอง เพราะมันเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ลดอาการปวดเมื่อย ลดการสะสมของกรดแลคติกในกล้ามเนื้อของเรา สุดท้ายนะครับก็จะเป็น item พระเอกอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น XS Essential Amino Acid Plus เป็นกรดอะมิโนที่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็ว ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเรานั่นเอง ท้ายนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่ารอบนี้ผมจะทำโปรแกรม minicut แบบให้ดูจะๆเลยนะว่าเรามีกระบวนการกินยังไงออกกำลังกายยังไงนะครับเผื่อในวันข้างหน้ามีคนที่อยากจะให้หุ่นแบบเร่งรัดเหมือนผมอย่างเงี้ยก็สามารถเอาคลิปนี้ดูเป็นวิทยาทานได้นั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับผม